เห็นบ่ อึ๊บ จุ๊บ เอาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ด มีเห็ดให้เก็บไหมเนาะ นั่นเด้
เห็ดขาลายบ่ยายนี่ เห็ดเผิ้งขาลายบ่นี่
เออ โอ้ เห็ดอันนี้ได้กินได้
แม่นบ่
เฒ่า
มันบ่เฒ่า มันเลย มันเป็นแบบ
มันเปื่อยบ่
ประมาณนั้นแหละ มันเป็นแมงๆ นะ
เข้าป่าเด้อพี่น้อง กิจกรรม ปฏิบัติการตามล่าหาเห็ด จะมีเห็ดให้เก็บไหมเนาะ ทางเยอรมันน่ะ เห็ดมันออกดีๆ เนาะ โอ้ย โอ้ย ใส่แว่นตาข่อย อยู่ทางเยอรมันน่ะนะ เห็ดคือออกดีแท้ เขาออกก่อนเฮา สวีเดนนี่ออกช้า คือแห้งแต่ละพี่น้องเอ้ย แห้งกินๆ อยู่หั่นเนี่ย อันทางโน้นพู้นบ่
ทางที่เฮาไปปีนั้นแหม
พู้นน่ะ อยู่อันทางอันภูดาพู้น
บ่แม่นปีนั้นที่เฮาไปนั่นนะ
โอ้ แจทางพู้นเลยไปอีกพู้น
เลยไปอีกทางนั้นนะ
ปีบเล็กทั้งที่ ใช้ละเห็ดข่อยอยู่ไส มีแต่บักโบแบ มีบ่หมากโบแบนี่คือบัก ขนาดโบแบคนมาเก็บได้นี่เนาะ มันอยู่ไกลเนาะ โบแบก็บ่มีหน่วย
บ่ บ่ ของทางนี้ที่ว่าป้า
บลูเบอร์รี่ก็บ่มีหมากพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่มีจักดอกเห็ด
จังว่ามันจะฟาวไหมวันนี้ ดูท่าจะฟาวนะเนี่ย <laughs> เห็นเหลืองๆ ว่าเป็นเห็ดเด้นี่ ตาฟางตา จังว่าเลาะนี่ซะก่อนค่ะบ่มี
ขึ้นมานี่มันตะปูติปี
แม่น ข่อยว่าฝนมันทันได้ตกคัก มันต้องรออีกจักงวดเด้ อยู่ไสละเห็ด พี่น้องเพิ่นไปเก็บ เพิ่นคือได้ ทางเฮาคือบ่มี ไอ้เล็กเด้อ เพิ่นผู้มักเห็นพ้อเห็ด สิได้เห็ดตอบด้วย บอกอะโล อะโล เห็ดอยู่ไหน ป่าก็แห้งกินๆ อยู่พี่น้อง จักอยู่ไสเห็ดข่อย โอ้ย สิได้พอแกงบ่นะมื้อนี้ สิได้แกงอยู่บ่นี่ บ่มีเนาะ แต่เก่าขึ้นมาป่านี่มันสิตุปุติปิ ข่อยว่ามันต้องรออีกจักหน่อย จังว่า เอา เฮาคือบ่ขึ้นไปป่าพุ่นซะ จังว่าหั่นแหล้ว เฮาโค้งออกไปซะยายเอ๋ โอ้ย โค้งไปหาไอ้เล็กไป อันพู้นแล้วไปมองอัน ที่เฮาเคยไปเก็บครั้งแรกที่ป่าเห็ดเหลืองหลายๆ นั่น นั่นล่ะกับป่า มันบ่มีดอกเล็กเอ้ย บ่มี จังว่าไป
ไปป่านั่นเฮาก่อนดีกว่า
โอ้ย
มาป่านั่นมันยังมีเห็ดเหลืองอยู่เด้
ว้าว เสียงไอ้เล็กอยู่ทางพุ่นเด้ แสดงว่าเขาลงทางพุ่น
เอามาไปไว้เถอะ
บ่ มันสิเข้าทางนั้น เข้าเส้นนั่นนะ เล็กอยู่ได้ ปี๊บ พูดเสียงมันอยู่พุ่นน่ะ เฮาไปหามันได้บ่นี่ บ่แม่นมันพ้อบ่ มันคือฮ้องกิ๊ก ว้าย บ่มีเห็ดพี่น้องเอ๋ย มาเข้าป่าหม่นป่าหม่นดง เอาบักเห็บซื่อๆ ตัวนี้ โอ้ย <laughs> โอ้ย มันทันได้เกิด ต้องเกิด ดินมันยังบ่แห้ง มันยังบ่เปียกเนาะ จะว่าบ่ เออ เหยียบแล้วมันเป็นอันแห้งๆ จังใดนี่ล่ะ แม่น มันฝนมันต้องตกให้ซุ่มอีหลีพุ่นเลยนี่
ปกติป่านี่ซุ่มๆ เด้
นั่นแล้ว เพราะว่ามันก็บ่ค่อยมีคนมาพร้อมในป่าเฮานี่ เออ โอ้ย จักอีหยังนะ พาไปทั่วทีปทั่วแดน <laughs> พ้อบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ย มันบ่ทันได้ออกดอกเล็ก ต้องรออีกเดือนสองเดือน
ไปป่าพุ่นเฮาบ่ ไปป่าแรกเฮาบ่ ป่าเทิงอ่ะ
ละ
ป่าที่มันมีเห็ดเหลืองนำ เฮาว่าสิเป็น เออ ป่าคือคนป่านี่อยู่เด้
ขนาดเห็ดตายเบื่อยังบ่มีเนาะ จะว่าบ่
เออ ป่านี่บ่ต้องรออันช่วงเดือนหน้าน่ะ ที่เฮามา
เออ ให้มันฝนตกสุกกว่านี้อีก
ก่อนที่สิซ้ำส้ม เหมือนส้มมาน่ะนะ เฮาค่อยมา
สิงหาพอดีเนาะ
เออ
เฮ้ย ฟ้าวแล้วพี่น้องเอ้ย เออ เท่านี้ก่อน
ขนาดอันนั้นยังว่าได้ตั้งดอกหนึ่งนะ
<laughs> ฟ้าว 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 แค่นี้ละ
ต้องเป็นดอกวะ
ลงทางนั้นละ
เออ
ออกไปทางนั้นละเล็ก ออกไปทางนั้นบ่ มาสั่นขึ้นมา ยายเอ๋ขึ้นมา เฮ้ย ฟ้าวแล้วพี่น้องเอ้ย เออ ไปป่าใหม่ ไปป่าใหม่ เท่านี้ก็แล้วพี่น้อง พอแล้ว หมดป่าหมดดง มีดอกเดียว มึงดูนี่ สะออนกับค่อยไหม มีดอกเดียวพี่น้อง เห็ดขาลายอีกต่างหาก เฮ้ย โพดโพบักโมบักแตง ถิ่มลงนี่ก่อน หาเห็ดกับบ่ได้ดอก เห็ดทันได้ออก โอ้ย มันบ่มี มันบ่มี พี่น้องเอ้ย เออ เฮ้ย เข้าป่าหม่นป่าหม่นดงมาให้พ่อยุงกัดซื่อๆ เด้นี่ อิ้ว ผู้ใดล่ะ ผู้ใดล่ะ ตรวจดีเอ็นเอสิ พี่น้องเอ้ย มาหาเห็ดก็บ่ได้เห็ดดอก มีคนมาหาตัดหน้าไปแล้ว เมืองสวีเดนเห็ดบ่ค่อยมี บ่คือทางเยอรมันเห็ดออกหลาย โอ้ย ฮ้องกากๆ อยู่นี่คือบ่ได้เห็ดเด้อ อย่าว่าได้เห็ด <coughs> นี่ไง บุ้ย มีฮอยถืกกิน เข้าป่าเข้าดง โอ้ย ขึ้นมาปีนเขาให้มันเมื่อยซื่อๆ ได้นี่เนาะ เฮ้ย นั่นไงคืออะไรเหลืองๆ อ่ะ บ่รู้ใบไม้หรือเปล่า <laughs> เห็ดขาเหลือง เห็ดขาลาย เห็ดเหลือง ถืกแดก ถืกกิน โอ้ย อันพวกอันนั้นแล้ว พวกบ่มีเวียกแล้วเขาจอบ บ่ได้กินดอกค่ะเด้อมื้อนี้ค่ะ โอ้ย โอ้ย มันแห้ง มันแห้ง อันทา อันคันตะเลนมันต้องเกิดดินซุ่มๆ
ปกติคันตะเลนมันสิมาจังซี่
เออ เฮ้ย ค่อยละเมื่อยปีนภู โอ้ย นักฟุตบอลก็มาหั่นนี่ ถ่ายคลิปด้วยนี่ เมื่อยละ
ซ้อมบอลมา
บอล นักฟุตบอล มาเก็บเห็ดบ่
ฟุตบอลกับเมีย
ปีนเขา โอ้ย ออกบ่ได้ โอ้ แค่นี้ก่อนเด้อ เออ ดินแห้งโพดพี่น้องเอ้ย ไปไป บ่คือ บ่คือ แค่นี้แหละ ให้ดู